งานขายสินค้าที่มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานขอนแก่น มีของขายมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือโรตีสายไหมอร่อยมาก มาชมกันค่ะ วันนี้มาทำคลิปโรตีสายไหมจากอยุธยา นี่พ่อค้า พรุ่งนี้งานวันสุดท้ายที่ราชมงคลอีสานมาอุดหนุนนะคะ มีตั้งแต่ 35 บาท 50 บาท 100 บาทอร่อยมาก
ครับ 300ครับ
เจ้านี้อร่อยมาก ชิมแล้วเลยกล้ามาทำคลิป
แป้งใบเตยนมสด
อันนี้เขาเรียกว่าแป้งใบเตยนมสด เอ้ย คล่องแคล่วว่องไว ใหม่ทุกวันไม่มีเก่า ทำใหม่ตลอด อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ พรุ่งนี้วันสุดท้าย งานที่ราชมงคล โรตีเจ้าดัง โรตีเจ้านี้ชื่อว่าตังทั่วไทย สายไหมไม่หวานมาก หอมหวานนุ่ม
ละมุนลิ้นครับ
ละมุนลิ้น อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะ ใบเตยเหรอ
ใบเตยครับ
ใบเตย สีใบเตย มากี่วันแล้วนี่ มาตั้งแต่วันที่
ที่สี่ครับ
4ไปไหนต่อ คิวต่อไปไปไหนต่อ
ฮะ กำแพงอะไร มหาลัยนะกำ
กำแพงแสน
กำแพงแสนครับ
นครปฐม
ครับ
อย่าลืมนะคะ งานอะไรกำแพงแสน
งานอะไรนะยุบอกที่บอก
งานเกษตร กำแพงแสน โอ้ ขายดีแน่ๆ อันนี้ถ้าเขาประชาสัมพันธ์ดีกว่านี้งานเขาจัดดีนะเนาะ ดนตรีดีมาก
ครับ
แต่คนภายนอกไม่ค่อยรู้แค่นั้น
ไม่ค่อยรู้ครับ
ไม่ค่อยรู้ ถ้าเขาประชาสัมพันธ์เยอะๆนี่รับรองเลย อันนี้อาจจะเป็นปีแรก อาจจะเป็นปีแรก ปีต่อไปก็มาอีก
ครับ เขาจะจัด3 ปี
อยู่นี่จะจัด3 ปีเหรอ
ปีคือเขาจะจัดอีก3 หนถ้าไม่ดีเขาก็จะไม่จัด
เขาจะจัดอีก3หน
เลย
บอกเขาเลย
อ่า
บอกว่าต้องประชาสัมพันธ์เยอะๆ
ครับ
ทุกช่องทาง อันนี้ประชาสัมพันธ์ อ่อนประชาสัมพันธ์ไปนิดนึง
อ่อนอ่อน
อ่อนประชาสัมพันธ์ไปนิดนึง
เดี๋ยวงวดหน้าเขาก็แก้
แต่โรตีรอดอยู่ใช่ไหมค่าเช่า
ครับรอดครับ
รอด บางร้านถามมาไม่รอด
ไปแล้วครับ เก็บไปหมดแล้วไม่รอด
บางร้านถามมาว่าไม่รอดแพงมาก แต่โรตีรอดเพราะโรตีมีฝีมืออร่อยด้วย เลยรอด ถ้าโรตีที่เขาขายข้างทางมันขายไม่ดี เพราะเขาทำอาจจะทำนาน อันนี้เราซื้อก็ทำอุ่นๆอยู่เนาะ
ครับ ร้อนๆเลยครับ
อย่าลืมนะคะมาอุดหนุนตังทั่วไทยต่อไปที่กำแพงแสน เกษตรกำแพงแสนนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ อร่อยจริงๆ ชิมแล้วอร่อยถึงมาซื้อรอบสอง วันนี้จะมาซื้ออีกค่ะ ค่ะ เฮงเฮงเฮงปังปังค่ะ